สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้นะคะนี่ก็ ก่อนที่จะไปร่วมบุญบ้านนายมนะคะ ก็มาทำพอขวัญนะคะ แล้วก็ร่วมส่งกำลังใจไปให้ลุงป้าที่มุกดาหารด้วยกันนะคะ วันนี้มีลุ้นนะคะนี่ว่าวันนี้คาดว่าจะได้ยินข่าวดีนะคะ ก็วันนี้นะคะผู้ใหญ่ทางบ้านนายมก็ขอความอนุเคราะห์นางรำมานะคะ เราก็เลยไปจะไปร่วมบุญด้วยนะคะ ที่บ้านนายมตำบลอิมแปง อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ เอฟ ซี นี้จะพาไปร่วมบุญที่บ้านนายมวันนี้นะคะ ร่วมบุญด้วยกันนะคะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนะคลาดมหาลาพังปเสธิเมนะมาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจน เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสัง การผวยฟ้า ย่อ ย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองสองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ขอมควรโบ ชา ว่ามาเดอพระควานเอ้ยโอ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตผลเฝ้า ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียโสเมืองแก้วโกปากเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ยโอ ทนา โสมสันสวงเชิงของคืนเพ เสียงเสียงพินเขียนไข่ ใส โย โห ของสนสาวเสือเกือกวนบนดุลนำ ว นโปสู่คำนำศรัทธามาโฮมบุญ คนผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่า ฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงต้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรยานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เลืองสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมห้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงกายในลาดลวงทลังภายฝ่าวนาว่าแดนสวงกวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน
ค่ะหลังจากเมื่อวานยังไม่เสร็จนะคะ วันนี้นี่ก็มาพันลูกให้คุณป้าแดงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ประกอบเรียบร้อยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะคะ ไปให้ลุงกับป้าที่มุกดาหารนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ร่วมส่งกำลังแรงใจไปช่วยลุงกับป้านะคะกำลังใจสำคัญที่สุดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ